คนไทยพร้อมออกเที่ยวต่างประเทศหรือยัง ถึงแม้นอกประเทศจะเข้าง่ายขึ้น แต่ในประเทศความกลัวโควิดยังคงพุ่งพล่าน ในบทความนี้เขากำลังพูดถึงกลุ่มบริษัทที่พาคนไทยไปเที่ยวต่างประเทศก็คือทัวร์นั่นแหละ เขาบอกว่าถึงแม้ว่าต่างประเทศจะผ่อนคลายกฎต่างๆ ให้เข้าได้ง่ายขึ้นแล้ว แต่ในประเทศยังคงเข้ายาก แล้วก็มีความไม่แน่นอนสูง แล้วก็ยังมีโควิดพุ่งในประเทศอีก เอาเป็นว่าตามมาตรการที่คนจัดการประเทศวางไว้เนี่ย ก็อีกแค่เราจะไปสงกรานต์ในประเทศเนี่ย ก็ยังจะมีขั้นตอนอะไรตรวจ ATK สังเกตอาการตัวเองหรือห้ามนู่นห้ามนี่ใช่ไหม ฉะนั้นบางคนบางกลุ่มที่จะไปต่างประเทศเขาก็อาจจะคือตัวเองอาจจะไม่ได้กลัวแต่ว่ามันติดที่บริษัทหรือหน่วยงานของตัวเองที่กลับมาแล้วจะต้องให้ทำอะไรหรือเปล่า แต่ก็น่าแปลกดีเหมือนกันนะครับ ในข่าวนี้ที่ทางทัวร์ที่พาคนไทยไปต่างประเทศเนี่ยยังรู้สึกว่าคนจะยังไปน้อย แต่ว่า ตอนนี้การนัดหมายยื่นวีซ่าของหลายประเทศนะครับ มีคิวที่ยาว โดยเฉพาะสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยยาวไปอีกไกลมาก น่าจะปลายเดือนพฤษภาแล้วด้วยซ้ำ แล้วประเทศต่างๆอีกหลายประเทศก็คิวยาวไปจนถึงปลายเดือนเมษาหรือต้นเดือนพฤษภาแล้ว ซึ่งในเวลาปกติไม่เป็นแบบนี้นะ แต่แรกนึกว่าคนแบบว่าแห่กันไปเยอะขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่กลายเป็นว่า เขาบอกว่าจริงๆยังออกไปไม่เท่าไหร่ อาจจะหมายถึงคนกล้าไปทัวร์น้อยลง แต่ไปกันส่วนบุคคลมากขึ้นหรือเปล่า โควิดเนี่ยมันสร้างภาวะที่ทำให้คนไม่ค่อยกล้าไปกันเป็นกลุ่ม เพราะว่าการเดินทางเป็นกลุ่มเนี่ย จริงๆถ้าต่างประเทศเนี่ยคงไม่ได้น่ากลัว หมายถึงถ้าเราไม่ได้กลัวเรื่องของเชื้อโควิดนะ แต่ว่ามันจะกลัวในเรื่องของการกลับเข้ามาประเทศตัวเองนั่นแหละ ที่ยังมีกฎระเบียบอยู่ ต้องกักตัว ถึงแม้จะกักที่บ้านก็ตาม แต่ก็ต้องกักใช่ไหม เสียงานเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นถ้าไปเป็นกลุ่มก็มีความเสี่ยงมากกว่า ก็ทัวร์ก็เลยที่ออกต่างประเทศเนี่ยก็เลยตกอยู่ในภาวะของความลำบากในขณะนี้ เดี๋ยวข่าวนี้จะลงไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็คือนักเดินทางชาวไทยส่วนมากยังคงไม่พร้อมสำหรับ การท่องเที่ยวต่างประเทศ นี่แหละเราก็เลยแปลกใจไง นัดหมายยื่นวีซ่านี่บางประเทศยาวเหยียดไปจนถึงปลายเดือนพฤษภาแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่เขากลับบอกว่าคนไทยยังไม่พร้อมจะออกเที่ยว หรือที่ไปกันอยู่นี่คือไปเยี่ยมเยียน ก็ถ้าจะบอกว่าเรื่องคิวยื่นวีซ่ายาวนี่อาจจะไม่เกี่ยวกับทัวร์เพราะว่าเขาอาจจะยื่นเป็นกลุ่มแล้วก็ยื่นเองต่างหากไม่เกี่ยวกับรายบุคคล แต่เท่าที่ออฟรู้มาเนี่ยไม่มีการนัดยื่นคิวแบบเป็นกลุ่มนะ ยกเว้นแต่บางประเทศที่เขา แจ้งชัดเจนเลยว่าเขารับแบบเป็นกลุ่มก็คืออย่างฝรั่งเศสเป็นต้น แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้รับเป็นกลุ่ม ฉะนั้นก็เลยสงสัยว่าถ้าเกิดคนกลุ่มนี้กล้าจะกลับมาเดินทางแล้วเนี่ย แล้วคิวยื่นวีซ่านี้จะไม่แบบว่าเราต้องจองกันล่วงหน้าสัก3เดือนเลยหรืออย่างไร คือกลุ่มคนที่ปกตินิยมไปทัวร์ที่เขาบอกว่าส่วนใหญ่ยังไม่กล้าไปเพราะว่ามาตรการเกี่ยวกับสาธารณสุขที่เยอะแยะ มาตรการความปลอดภัยที่ยุ่งยาก แล้วก็การเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบบ่อยของทางประเทศคือที่พูดทั้งหมดนี้ไม่ใช่ต่างประเทศนะครับประเทศตัวเอง คือเพราะว่าเวลาออฟตอบคำถามเกี่ยวกับเข้าไทยเนี่ยก็จะมีโผล่มาแล้วหลายคนอยู่เหมือนกันนะ ไปแค่ระยะสั้นต้องขอ Thailand Pass ด้วยเหรอ อ้าวแสดงว่าไม่เคยรู้เรื่องเลยที่ผ่านมา คือเขาให้ความยุติธรรมนะครับก็คือโดนหมดทุกคนนะก่อนหน้านี้คนที่รู้เรื่องก็จะมีแต่คนไทยที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็ชาวต่างชาติที่จะเข้าไทยใช่ไหมคนในประเทศนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วเขาก็ให้ความยุติธรรมไงก็คือขาออกเนี่ยไม่ได้ห้ามนะแต่ขากลับเข้ามาโดนหมดนะจะไปแค่1วันก็โดนนะ <laughs> ขากลับเข้ามาวงเล็บถ้าไปแค่ไม่กี่วันแล้วขอ Thailand Pass ทันเนี่ยนะ อ๋อแล้วช่วงที่พูดข่าวนี้ก็เป็นช่วงสงกรานต์ด้วย แล้วปกติช่วงสงกรานต์เนี่ยก็จะมีกรุ๊ปทัวร์ออกต่างประเทศกันเยอะแยะเลยแต่กลายเป็นว่าสงกรานต์ปีนี้กรุ๊ปทัวร์ออกต่างประเทศเงียบเหงา เนี่ยทัวร์ออกต่างประเทศยังคงน้อยมากเมื่อเทียบกับช่วงก่อนโควิด ออฟเคยดูตัวเลขมาคือคนไทยที่ออกต่างประเทศเนี่ยก็คือมีประมาณ11ล้านคน ไม่รู้11ล้านทริปหรือ11ล้านคนแต่ว่ามีการใช้จ่ายในต่างประเทศเนี่ยเพียงแค่ 300,000 กว่าล้านไม่รู้ไปรู้ได้ยังไงเนาะ อย่างที่เราไปกันเองเนี่ยเขาไปรู้เราได้ยังไงคงจะหมายถึงเฉพาะทัวร์นะ แต่เวลาเราได้คนที่เข้ามาเที่ยวในประเทศน่ะ เราได้2ล้านล้านกว่าบาทถ้ารวมคนไทยเที่ยวในประเทศกันเองก็อีก ประมาณ 900,000 ล้านรวมแล้วเป็น3ล้านล้านบาทสังเกตว่าเราจะได้มากกว่าที่เราเสียเยอะเลย โอ้ตัวเลขนี้ถึงแม้ว่าประเทศไทยจะมีการผ่อนคลายมากขึ้นในเดือนพฤษภาที่เขาบอกว่าเหลือเป็นตรวจ ATK ที่สนามบินแทนไม่ต้องจองโรงแรมไม่ต้องไปตรวจ RT-PCR ที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยเหลือแค่ตรวจ ATK ที่สนามบินเนี่ยแต่ตลาดขาออกที่จะไปเที่ยวต่างประเทศก็คิดว่าจะอยู่แค่ประมาณ 10% เมื่อเทียบกับก่อนโควิดเท่านั้น ทำไมมันน้อยอย่างนั้นล่ะ แต่ความจริงแล้วตลาดขาออกนี้ก็ไม่ได้มีแค่ไปยุโรปนะ ไปยุโรปนี้น่าจะเป็นส่วนน้อยนะเพราะว่ามันต้องขอวีซ่าด้วยไงใช่ไหม คนที่ต้องขอวีซ่าไปยุโรปเนี่ยเขาอาจจะกล้าอยู่ช่วงนี้เพราะว่ายุโรปเนี่ยแทบไม่มีมาตรการอะไรมากนัก แต่ว่ามันจะมีที่น่าจะเยอะกว่ากันมากเลยก็คือตลาดที่ไปเที่ยวแถบนี้แหละเที่ยวแถบประเทศใกล้ๆเวียดนามมาเลสิงคโปร์ หรือไปเที่ยวไกลๆอย่างญี่ปุ่นไต้หวันเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าตลาดใกล้ๆเนี่ยตอนนี้ก็จะยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ อ๋อเข้าใจแล้วส่วนหนึ่งที่ออกกันน้อยเนี่ยคือมันยังไงมันยังมีความเสี่ยงอยู่ อย่างน้อยเนี่ยเราก็ต้องกังวลเรื่องของมาตรการต่อให้ยุโรปหลายประเทศเขายกเลิกไม่ต้องแม้แต่ตรวจโควิดก่อนเข้าไม่ต้องโชว์ใบฉีดวัคซีนอะไรเนี่ยมันก็ยังไม่ทุกประเทศคนก็ยังไม่สบายใจแล้วก็บางประเทศอาจจะแถบเอเชียนี่แหละหลายประเทศที่ต้องการให้ซื้อประกันก่อนเข้าอย่างเช่นฟิลิปปินส์หรือเวียดนามก็ตามเนี่ยมันก็จะเป็นการยิ่งเพิ่มค่าใช้จ่าย หรือยังคงมีขั้นตอนที่มากกว่าช่วงก่อนโควิดอยู่ดีถึงแม้ว่าจะเปิดก็ตามอย่างเช่นประเทศที่ระบุให้ตรวจ RT-PCR ก่อนเดินทางอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายฉะนั้นเขาบอกว่าค่าใช้จ่ายยังคงเพิ่มขึ้น 30-40% เมื่อเทียบกับช่วงก่อนโควิด แล้วก็กฎระเบียบที่อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้อยู่เสมอเพราะว่าภาวะการระบาดยังมากขึ้น สงสัยว่าเขาต้องเลิกกันทั้งโลกเหลือแต่ประเทศตัวเองซะละมั้งก็คือก็ใช่ ถึงแม้จะมีประเทศที่ประกาศเลิกแต่ว่ามันก็ยังเป็นจำนวนน้อยเมื่อเทียบกับประเทศทั้งหมดในโลกฉะนั้นก็จะไปไหนก็ยังคงต้องมีการศึกษามาตรการกันอยู่ อย่างหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้อย่างเช่นออฟเคยพูดว่าประเทศที่เลิกทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเช่นนอร์เวย์สวีเดนเดนมาร์กอะไรเงี้ยอันนี้ก็ยังมีคนมาถามว่าจะเข้าสวีเดนตอนนี้ยังต้องตรวจโควิดก่อนไหมเขาก็ ยังไม่ชัวร์เรื่องนี้ แล้วก็นักท่องเที่ยวยังคงกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดของประเทศปลายทางเพราะว่ารายงานการติดเชื้อรายวันยังคงสูงนักท่องเที่ยวในประโยคนี้หมายถึงเฉพาะนักท่องเที่ยวคนไทยอย่างเดียวหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้เขาพูดถึงทัวร์ที่ไปต่างประเทศใช่ไหมคือคนไทยยังคงกังวลกับสถานการณ์โควิดในต่างประเทศอย่างนั้นหรือ เขาอาจจะไม่ได้กังวลซะทีเดียวแต่อาจจะกังวลว่าถ้าไปในประเทศที่ยังมีการติดเชื้อสูงแล้วเมื่อกลับมา ต่อให้เหลือตรวจ ATK ตอนขาเข้าที่สนามบินก็ตามมันก็มีโอกาสจะตรวจเป็นบวกแล้วก็อาจจะต้องเสียเวลาในการกักตัวที่บ้านมากยิ่งขึ้น ใช่จริงๆด้วยประเด็นคือประเทศตัวเอง <laughs> ต่อให้โอมิครอนเนี่ยมีความร้ายแรงน้อยลงมากสำหรับคนที่ได้ฉีดวัคซีนแล้วซึ่งมันก็เป็นปัจจัยบวกช่วยส่งเสริมในระดับหนึ่งแต่ว่านักท่องเที่ยวก็ยังคงกังวลถ้าเกิดเขามีการติดเชื้อในระหว่างเดินทางแล้วก็จะต้องถูกกักตัวตอนที่กลับเข้ามา นี่แหละมาตรการของประเทศตัวเอง ก็เขาไม่สนหรอกครับขนาดเปิดรับลูกค้าให้เข้ามาเที่ยวเนี่ยยังแบบว่ามีขั้นมีตอนลีลาแล้วลีลาอีก คนที่จะเอาเงินออกไปใช้ออกไปผ่านต่างประเทศเนี่ยเขาไม่สนหรอกเขาไม่สนว่าจะคิดยังไง ตอนนี้ก็ยังมีบริษัททัวร์แค่ไม่กี่แห่งเท่านั้นที่กลับมาเปิดขายแพ็กเกจไปต่างประเทศเพราะว่าความต้องการในตลาดยังมีไม่มาก คือบริษัททัวร์ที่ไปต่างประเทศเนี่ยช่วงหลังๆนี้คือแบบ นะแทบจะทำอะไรไม่ค่อยจะได้เลยนะเพราะว่าต้องศึกษากฎทั้งสองฝั่งใช่ไหมทั้งฝั่งของประเทศปลายทางแล้วฝั่งของประเทศตัวเองยิ่งก่อนหน้านี้ที่มีการตรวจโควิดตอนขาจะกลับมาประเทศไทยเนี่ยที่ตรวจก่อนขึ้นเครื่องเนี่ยก็ยิ่งลำบากใช่ไหมแล้วก็ ตอนนี้ก็ยังขาดแคลนเงินทุนอย่างมากคือกฎระเบียบเองก็เปลี่ยนบ่อยแล้วก็ความกังวลเรื่องโควิดกับการที่คนจะไปแบบเป็นกรุ๊ปใหญ่ๆเนี่ยก็ยังกังวลอยู่ฉะนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะต่อไปเขาจะทำธุรกิจตรงนี้กันได้อย่างไร ก็จากตามหัวข้อที่ออฟตั้งเอาไว้เนี่ยก็คือคนไทยตอนนี้ พร้อมไปเที่ยวต่างประเทศกันแล้วหรือยัง ก็เลยเดาว่าถ้าไปกันแค่รายบุคคลเนี่ยเขาคงพร้อมอยู่แล้ว เพราะว่าไปกันเป็นกลุ่มเล็กๆหรือไปคนเดียวเนี่ยยังไงก็ปลอดภัยเกี่ยวเรื่องโควิดมากกว่า หมายถึงว่าปลอดภัยตอนที่จะกลับเข้าประเทศตัวเองแล้วจะไม่ตรวจเจอบวกนะแต่ว่าคนที่ไปทัวร์เนี่ยยังคงกังวลกันอยู่เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ไปทัวร์เนี่ยเขาจะไม่ได้ศึกษาอะไรเลย เขาจะไม่ชอบศึกษาเขาจะปล่อยให้ทัวร์จัดการฉะนั้นในเมื่อเขาไม่รู้อะไรเลยเขาก็จะยังกังวลโควิดกันอยู่ ครับแต่ออฟก็ไม่ได้อะไรกับเรื่องของทัวร์มากนะครับเพราะว่าดูชื่อช่องของเราก็รู้นะ <laughs> ชื่อช่องของเราก็รู้เพราะว่าเราเป็นพวกที่ชอบไปเที่ยวกันเองอยู่แล้ว เราก็แค่อยากจะลองดูว่าตลาดตอนนี้คือ หมายถึงว่าคนที่จะออกไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเขาโอเคกันแล้วหรือยังเขาหายกลัวโควิดกันแล้วหรือยังก็บางส่วนนะครับที่ ปกติคือไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็คงจะตรอมใจไปในช่วง2ปีที่ผ่านมาว่าคงไม่ได้ไปไหนแล้วอันนี้เขาน่าจะยังหลับอยู่ก็มีแต่คนที่ตื่นตัวในการติดตามหาข้อมูลนั่นแหละก็คือส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ไปกันเองนั่นแหละก็คงจะได้เริ่มออกต่างประเทศกันบ้างแล้วครับแล้วก็ทุกคนฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ